ด้วยการเตรียมงานอย่างเข้มข้นสู่ความยิ่งใหญ่ในงานมหกรรมระดับโลก International Exposition Yeosu Korea 2012 กับทุกองค์ประกอบเพื่อการจัดนิทรรศการอย่างเต็มรูปแบบ ครั้งแรกกับหุ่นยนต์ Humanoid นางในวรรณคดีไทยที่เคลื่อนไหวเสมือนจริงที่สุด ครั้งแรกกับเทคนิคถ่ายภาพใต้น้ำรอบด้าน Round Aquatic Motion Picture โดยฝีมือสุดยอด 5 ช่างภาพใต้น้ำของประเทศไทย ดนตรีประกอบการแสดงและเพลงประจำศาลาไทยที่สร้างสรรค์โดยนักแต่งเพลงผู้เบื้องหลังศิลปินระดับแนวหน้าของไทย การคัดเลือกเจ้าหน้าที่ประจำศาลาไทย เยาวชนคุณภาพจากทั่วประเทศในโครงการอาสาสมัครระดับชาติ สู่การทำงานระดับโลก ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศไทยเชื่อมั่นประกาศความภาคภูมิใจผ่านผลงานอันยิ่งใหญ่ Thailand Pavilion โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง Colors of Diversity Capacity of Thailand สีสันบนความหลากหลายในศิลป์แห่งวรรณกรรมและจิตรกรรมท่ามกลางธรรมชาติวิถี คือแนวคิดที่ประเทศไทยได้เลือกนำเสนอต่อสายตาชาวโลก สื่อให้เห็นถึงความโดดเด่นของสีสันที่หลากหลายในท้องทะเลและชายฝั่งไทย เปรียบเสมือนดั่งสีสันความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ นอกจากนี้ยังได้นำตัวละครจากวรรณคดีเรื่องเยี่ยมบนฉากหลังของท้องทะเลมาเพิ่มความสนุกสนานและถ่ายทอดเรื่องราวในศาลาไทย และวันที่ 12 พฤษภาคม 2555 ประตูของ Thailand Pavilion ก็ได้เปิดต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกอย่างเป็นทางการ ณ ส่วนต้อนรับนี้หุ่นยนต์ Animatronic มายราบพร้อมด้วยผนังจอ LED และการแสดงประจำวันที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวให้ได้สัมผัสวัฒนธรรมความเป็นไทยที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ พบกับนางเงือกที่บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเกาหลีพร้อมด้วยจอรับภาพพิเศษรูปทรงเรือที่จะแสดงศักยภาพความงดงามและความสมบูรณ์ที่ยั่งยืนของทะเลและชายฝั่งไทย ภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติทางทะเลซึ่งน้อมนำตามกระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ท่องไปยังท้องทะเลและชายฝั่งไทยที่เปรียบดังขุมสมบัติอันล้ำค่าของชาติ ดำดิ่งสู่โลกใต้น้ำสุดมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและสีสันแห่งธรรมชาติประกาศศักยภาพด้านการท่องเที่ยว Thailand Pavilion ยังได้จัดพื้นที่ส่วนพิเศษนิทรรศการแสดงความพร้อมและประชาสัมพันธ์เมืองอยุธยาในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ World Expo 2020 และพื้นที่จำหน่ายของที่ระลึก นอกจากนี้ Thailand Pavilion ยังได้จัดงานวันพิเศษต่างๆซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าชม Expo เป็นอย่างมาก ด้วยความงดงามของศาลาไทยและความพร้อมในด้านต่างๆทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศไทยในหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้แสดงศักยภาพอย่างสมศักดิ์ศรีและประสบความสำเร็จในเวทีโลก ได้รับเลือกเป็น Pavilion Highlight และได้รับเชิญจากคณะจัดงานให้เปิดการแสดง Cultural Show รอบพิเศษ มีโอกาสต้อนรับบุคคลสำคัญจากทั่วโลก และศิลปินดาราชื่อดังมากมาย มียอดผู้เข้าชม Thailand Pavilion เฉลี่ยต่อวันถึง 10,000 คน ยอดรวมผู้เข้าชมทะลุเป้าถึง 1 ล้านคน จากยอดผู้เข้าชมงาน Expo 8 ล้านคน สื่อมวลชนไทยและเกาหลีนำเสนอข่าว Thailand Pavilion ในมุมบวก 100% ผ่านทุกสื่อและโทรทัศน์ มี Media Value กว่า 200 ล้านบาท และ Thailand Pavilion ยังได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จ เป็น Pavilion ที่มีความโดดเด่น และน่าสนใจมากที่สุดในงาน การันตีด้วยรางวัล Honorable Mention ในประเภท Editor's Choice จากนิตยสาร Exhibitor Expo ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีการจัดพิมพ์ใน 25 ประเทศทั่วโลก Most Popular Vote ในเว็บไซต์กลางของรัฐบาลเกาหลี ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปร่วมโหวตภายใต้หัวข้อ Pavilion ที่ต้องชม รางวัลทั้งหมดนี้คือเครื่องการันตีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ตอกย้ำความภาคภูมิใจของประเทศไทยในเวทีระดับโลก
Go dance in the sun, lay down on the beach, make everything easy. Let's go, let's go.
เกลียวคลื่นสวยๆท้องฟ้าใสๆทะเลเมืองไทย ดังแดนสวรรค์บนพื้นดิน แสงแดดอุ่นๆสะท้อนผิวน้ำงามยิ่งกว่าเคยได้ฟัง ภูเขาสีเขียว พื้นทรายสีขาว ฝูงปลาแนวยาวแหวกว่ายตามแนวปะการัง ต้องเห็นในตา ต้องมาด้วยกันอยากให้โลกได้ชื่นชม We could sing on the beach, get away. Standing on the white sand, what a blessing.
Ooh, fancy getting cool with lady on the sandwich, higher than the star, the skies above. Underwater world, state majestic, waiting just for you to see. Oh, oh, come along, hand in hand to the land of smile. Thailand pavilions always filled with sand of the ocean.
봐라, 바닷바람 신선해. 눈부셔 반짝 펼쳐진 섬에 미소의 땅 여기가 딱 푸른 하늘 내가 그리던 land of smile. 눈을 뜨면 paradise 화려한 불빛이 물들어가. Feel it 느껴봐 어서 주저 말고 come to Thailand.
See you there.